สวัสดีค่ะ ความรู้สึกที่เขาอยากบอกคุณในเวลานี้ ขอความรู้สึกของเขาที่อยากบอกคุณ สองไม้เท้า เขามีพลัง เขามีความหวังที่อยากเจอคุณนะคะ อยากเจอ อยากที่จะได้มองอนาคตของกันและกันแบบจริงจัง เฝ้ารออนาคตว่า เอ๊ะ เป้าหมายที่ระหว่างเรามีนั้น มันจะสร้างเป็นความสัมพันธ์แบบมั่นคงระยะยาว คู่แท้คู่ชีวิตกัน เขาเรียกว่าเป็นความรู้สึกแห่งการรอคอยนะคะ 5 เหรียญ ความรู้สึกแห่งความมั่นคงในความสัมพันธ์ การตาม ความเป็นห่วงนะคะ ความรู้สึกแห่งความรักที่เขามีให้กับคุณ ถึงแม้จะมีความห่างไกล ถึงแม้จะมีอะไรที่ไม่เท่าเทียมกัน ถึงแม้จะเป็นการรอคอย แต่เขามีความรู้สึกรักและผูกพันกับคุณ